ซึ่งผมได้สั่งมาทางออนไลน์ แล้วก็จะมีเห็ดที่ผมชอบ เห็ดนี่ก็จะใส่เป็นเห็ดฟางนะครับ กับเห็ดนางฟ้า แล้วก็จะมีผักชะอม ตามนี้เลยนะครับ หลังจากเราตำพริกใส่หม้อ แล้วก็เอาปลาใส่เดือดไปสักพัก เราก็จะมาใส่เห็ดลงไปนะครับ ใส่เห็ดก็แล้วแต่คนไหนที่ชอบเห็ด ถ้าชอบเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่จะใส่กันเด้อ ใครมักยังไงก็ใส่ตามนั้นนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะมีมะเขือเทศ หรือบักเขือเครือบ้านค่อย ไปซื้อที่ตลาดค่อยเรียกบักเขือเทศนะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยให้เดือด แล้วก็ปรุงรสด้วยอูมามิ ใส่